จะไปกินข้าวกันนะคะ เอฟ ซี
แม่โจ้เอาใจใส่ลงไปมันก็เลยแซ่บ
ที่ว่า ที่ว่ามันแซ่บนี่คือว่าแม่โจ้ใส่ใจแล้วก็
ครบหมื่นได้ยังไงเนี่ย
บ่ายโมงแล้ว
เก้าแปดแปดสี่ผ่านหนึ่งหนึ่งหกครับ
แม่บอกน้องพลอย กินข้าวบ่ายค่ะ
บ่ายเลยตีว่าไหวเดี๋ยวเนาะ
บ้านเลยนะลูก เฮ้ยมันแรงงานลืมแล้วพวกเอามาสาธิตเพิ่งปลาโลมาก่อน
แกงผักหวาน
เออแล้วมาเฮินนะบัดนี้
แกงผักหวานเด้อ
เอามาเฮอเขาให้ซื้อไปแล้ว
เออแมนชาไทยเขาให้ซื้อ
ป้าเพื่อได้ได้เงินร้อยเถอะ
บอกหลวงให้ เอฟ ซี กระโดดมา
นี่สาโลมา
ใจเย็นใจเย็น
คงไม่มีเขาไม่ขึ้นหรอก
ให้พี่หลวงเลย
แม่โจ้บอก
เดี๋ยวเขาจะโดดมาเองแหละเขาได้ยินอยู่
สุดยอดเลยครับคุณแม่ครัว
อืม
แกงผักหวานถึงเครื่องถึงขิง
ได้นะ
หอม โอ้เนาะ
อ๋อกำลังกินข้าว
ชอบไม่ใหญ่แต่เนาะ
กันค่ะที่บ้านแม่หลวง
นึกว่าไม่แซ่บแต่แซ่บนะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เป็นเสียไปหลายปีแล้วนะ
ดูก่อนค่ะเพราะว่า
รีบ
ยายไป
เอาอยู่หันละต้องดีบอกเจ้า
อะไรบ้านแม่ผู้ใหญ่นะคะ มากินข้าวด้วยกัน ฮะ
ได้ครับคุณน้องเดี๋ยว
อยู่ค่ะนี่ก็เลยออกจากบ้านลูกมาหน่อยเดียว
เดี๋ยวไปทางนี้ก็
จ้าวันนี้ออกมาลำเสร็จก็ออกมา
หวานเห็ด
แล้วเออวันนี้หนูก็ยุ่ง ไปช่วยงานน้ำท่วมด้วยอะไรด้วย
ภาคเหนือเรียกว่าอะไรภาษา
อืม
นี่ละ
ไม่มีชื่ออื่นแล้ว ไม่เห็ดเห็ดเนี้ย
อ้าบ่ตำ
กินเพื่อบดอันนี้เลย
โอ้
ปานตังมี จ้า ข้าวไหม้
บ้านผมเอิ้นเห็ดขอนขาว เห็ดขอนขาว
แล้วพี่น้อง
เห็ดขาวด้วย
อืม
นี่เห็ดขาว
อืม
เอาไปอาม่ามีแต่เหล้าทั้งเบิดนึกว่าคนไทยพูดภาษาไทยน้ำเพิ่น
อยู่แถวนี้เขาเรียกเห็ดเห็ด
คนเหนือเขาเอิ้นเห็ดขาว
พลอยเป็นอะไรพลอย แม่คือนั่งจมย่างอยู่นะลูก
ร้อยร้อย
ตอนรถ
ร้อนเออ
แม่จะเอาหมดกินได้
แซ่บเลย
ได้ได้ทอดมือตอนแรงจะทำกับยาย ทำกับยายรองสองคน
อือสุดยอด
อันนี้นี่
ครับ
เห็นว่าเขากิน
ว่าอัน
เรียนวัดประมาณ
อิสระนี่มันใช่ดีไม่ใช่
แม่ก็มันแก่กินเลยยาหนิง
อันนี้เห็นว่า
เดี๋ยวเราเรียนว่าไปไปลงส่งว่า
อืม
เราจะเราไปบ่
ดึงเชือกดึงซากสองเชือก
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อแซ่บหลาย
แต่ก็มาปรุงอีกครั้ง
ดึงบัน
โอ้ยกินข้าวใหญ่ไปใจใหญ่ไว้เนาะกินข้าวใหญ่เนาะ
สั้นๆนะยายมาฮอดมาฮอดบ้านกกอกเมื่อคืนนี่
แกงเห็ดอร่อย แกงผักหวานอร่อยกว่า รักพี่เสียดายน้องขอเหมาหมด
แซ่บหมดทั้งสอง
คนหลายใจเขาบอกว่า
มารวมกันดีกว่า
ไม่ไม่ไม่
ดูจ้ะ
อย่านะ
ข้าวแกงเพื่อ
เจีย่างเผื่อเป็นเบาหวานแห้งขึ้นนั่นเบาหวานเบาหวานขึ้นแห้ง
ถ้ามันเป็นสูตรบ้านเราเลยอร่อยกว่านี้อีก
เขาจะหวานด้วยผักหวานทุกคู่แค่ของเรา
เอาเขาใส่น้ำจ้ะ
ขึ้นน้ำ
ถ้าไม่ใส่น้ำมันก็ไม่ฟูมันก็ไม่ได้เยอะ
มันไม่จะจืด
น้ำหนักมันก็เพิ่มนะ
เอามาแล้ว
มันมันดูดน้
เขาไม่ใช่น้ำ
คนละอย่าง
ใช่น้ำแข็ง
อันนั้นแซ่บเอามันแกงคนละแบบ
เออ นี่อดิศรเอานี่มาให้อ่ะว่าจะยื่น
เออ
สบู่บอก
อุปกรณ์
อุปกรณ์การเรียน
อ๋อนี่อ่าอดิศรแฟมิลี่อดิศร
เสื้อในโพธิเอาไว้
นี่อุปกรณ์นี้
ำเอาเพื่อเพื่อเหย
อุปกรณ์การเรียนของ
เสื้อคนที่บอก
พี่หลวง
อืม
มันก็พี่หลวงบอก
อืม
แล้วสั่งเพชร
นั่ง
น้องสาว
อืม
เอ้า
ห้องทีเดียว
สั่งน้ำแข็งด่วนน้ำแข็งหมด
โอ้ยนี่มันกลางดงพงไพรเลย
อยู่บ้านมีอยู่น้ำแข็ง
ทันหันเลยบ่น้ำแข็ง
มีมีมีเมื่อเช้าเห็นรถมาส่งอยู่
มาชิมตำมะฮุงเนี่ย
มาเมกมา
เรื่องไหม
เอาอันนี้อะไรคือมากินไข่เค็ม
ข้าวเจ้าเหนียวข้าวใหม่บ่
จ้าแม่
เนี่ยอันนี้ข้าวข่อยข้าวเก่า
แซ่บ
ถือมาจะถามบอกว่าเพื่อเขาเอาข้าวกิน
โอ้ยคุยเอาเนี่ยย้ายจำบังตำหุง
เดี๋ยวมันหมด
ปัดจับเจียวเลย
เดี๋ยวเขาเข้าไปแล้ว
ว่าสิมันยังแกงไว้นะนี่นะ
แกงรู้ว่าของเขามา
เห็นเขามองไม่เห็นเขาแกงว่าแล้วมันเสียเพิ่นมาห่อแล้วแกงนั่นนะคะ
อืม
โอเคแต่ทีนี้เอาช่องเดียวก็เหนื่อย
เพราะว่ามันแกง
ฟังเสียงแม่สู่กูพักแต่
แม่บุญถิน แล้วก็แม่ใหญ่
ผมไปเจอช้างป่า
ยาหนิง
ก็เลี้ยงช้างให้ที
ที่หลวงเจอหารบ้านเราก็มีของแซ่บอีสาน
แม่พีแล้วก็แม่โจ้
นี่นะไข่มดแดงด้วย
จะขึ้นอีกบอกปลาโลมาแมลง
ถ้าขึ้นก็ต้องแวบออก
ไม่เพิ่นหายค่อยแบบบอกหายค่อยอยู่บ่ย่าอยู่เดี๋ยวนี้จ้ะ
ว่า มันจะได้กอดสบายนะนะ มีหูจักอีสัง
เอฟซีก็บอกอยู่
ไอ้พูดจริงเลย
เพิ่นมาหายค่อยสิหาค่อย
เอาค่ะมาคุณจิ๋ว
เข้าตรงนี้พี่
เขาปล่อยลมบ่จะให้มาเลยนะ
ไปอยู่นู่นเลยเหรอ
ปล่อยล้มมาหายเฮา
เขาบอกว่าไม่รู้จะอะไรยังไงเป็นทีแต่ไลฟ์สด
หลังปล่อยโอ้ยยอม
ถูกถูก
ย่านี้ก็จะปรับเงินเจ้าค่อยครับจะปรับแล้วบ่าค่อยจะจ่ายแม่เจ้าแล้ว
คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องแม่โจ้กกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ